สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ไปได้ก็ไป
ไปได้ก็ไป
อยู่กับผมตองนะครับ
และตาตูนค่ะ
แล้วก็
อุ้ย
โอ้โห
มีคนอยากแนะนำตัวแล้วก็ยูสุครับ
ยูสุเดอะมัลทีสมา
ได้ไหมครับโอ้
วันนี้เราไปไหนฮะตูนฮะ
วันนี้เราจะพายูสุไปเที่ยวอีกแล้ว
ยูสุจะไปหาเพื่อนที่ไหนฮะ
ที่เขาใหญ่
ที่เขาใหญ่ ยูสุนัดเพื่อนไว้ที่เขาใหญ่นะครับ
อ่ายูสุจะไปหาเพื่อนอุ้ยอยากคุยด้วยตลอดเวลาโอ้โห
<laughs> ก็ ยังไงฮะให้ตูนเล่าหน่อยฮะว่าที่จะไปนี่เป็นไง
ก็ เหมือนเดิมเพราะว่าเรามียูสุดังนั้น เราทริปนี้เหมือนจะเป็นทริปให้ยูสุเลยเพราะว่าพายูสุไปหาเพื่อนพายูสุไปนอนโรงแรม petfriendly พายูสุไปเที่ยวคาเฟ่อีกแล้ว
Pet Friendly โอ้โห
สายคอนเทนต์ใช่ไหมลูก
ไม่รู้ว่าพายูสุไปเที่ยวหรือพาแม่มันไปเที่ยวนะฮะ
ดูหน้าสิ
<laughs>
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่น
โอเค พาไปเจอกันที่โรงแรมบอกเลยว่าโรงแรมเนี้ย ตอนเนี้ยคือแบบว่า ฮอตฮิตมากในหมู่แบบว่าวัย่รุ่นที่พาน้องหมาหมาไปเที่ยวนะฮะ
ใช เดือนกุมภาเขาจะเต็มแล้วนะ
โอ้โห
คิดดูดิเขาจะเต็มถึงเดือนกุมภาแล้วอะ
โอ้โห
ถ้าใครจะไปก็คือต้องมีนาแล้วนะ
คือจองยากมากที่เราได้คิววันนี้นี่ถือว่าเราโชคดีมากนะฮะ
ใช่เดี๋ยวยังไงเราพาไปแนะนำโรงแรมอีกทีหนึ่งและเดี๋ยวเราจะบอกว่ามันเป็นยังไง
ได้เลย โอเค งั้นเดี๋ยวเราขอตัวซิ่งคุณปู่เหมือนเดิม ไปเจอกันที่เขาใหญ่ครั
เจอกันครับ
บ เจอกันที่เขาใหญ่
บ๊ายบาย
เราอยู่เส้นธนรัตน์แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปเช็คอินที่พักนะครับ โรงแรมอะไรตูนบอกได้เลยไหมเนี่ยตอนเนี้ย
ชื่อ The Author เขาใหญ่
โอ้โห
โอ้โหเดี๋ยวรอดูนะ feel เหมือนแบบ อยู่อังกฤษอะไรอย่างนั้นเลย
เออ สวยมาก สวยมากที่นี่นะครับ
เออ
ตั้งใจมาเลย
รอดู รอดูกันครับ แล้วก็ไม่ต้องสงสัยว่ายูสุหายไปไหนนะ
ยูสุมันนอนตั้งแต่กรุงเทพ
หลับตลอดทาง
แอร์เย็นไง แอร์ปู่เย็นไง
<laughs> แอร์เย็นเพราะไม่มีแดด
เออ ปู่เลยนอนสบายเลย
ไปเจอกันที่พักครับ เราถึงแล้
เรามาถึงแล้ว
ว ดูดิยูสุเจอเพื่อนแล้วอ่ะ นี่คือพายูสุมาหาเพื่อนแท้ๆเลยนะเดี๋ยวดูดิ
หาเพื่อนหรือหาแฟนก็ไม่รู้ว่า
หาแฟนช้าๆดู
มันมาหาแฟนมัน
ห้องสวยมาก เดี๋ยวลง insert ให้ดู
ใช่
เดี๋ยวลง insert ให้ดูสวยแบบสวยมาก เป็นแบบสองห้องนอนเนาะ
เออ
To me in a dream last night and asked me, did I get your letter? How am I? Well, I'm holding on tight, and yes, I've been better. I've been better. 'Cause the truth is, I know you saw my words and stuttered and stammered for a while. Truth is, I know you saw.
เรียบร้อย
ก็เดี๋ยวพาไปกินมื้อเย็นครับ
บรรยากาศดีเนาะป้า
ใช่เขาบอกว่า banyakart ดีมากแล้วก็อาหารดีมากดนตรีดีมาก
ใช
สามอย่างครบหมดทุกอย่างเลย
่ ใช
ดูซิว่าจะเป็นอย่างนั้นไหม
่ เดินทางนี้ปะ
อันนี้เนาะ
ทางนี้ โอ้ย นี่ดู มันเหมือนเราแบบมาตั้งแคมป์อะ เนี่ย ดูดิ
ดูครับ
อื้อหือ อยู่ข้างลำธารด้วยอะ เดี๋ยวไปดูกัน
มีดนตรีแจ๊สให้ฟังด้วย
โอ้ เออ อากาศกำลังดีเลยเนาะ มาช่วงแบบเนี่ย มกราต้นเดือน
สุดยอดมากลำธารดนตรีแจ๊สแล้วก็อาหารอร่อยอร่อยอยากกินมากครับ
ใช่เดี๋ยวเราไปดูอาหารกัน <laughs> รู้สึกครับ
He said, son, you'll remember this day for the
ตื่นแล้ว แต่มีคนไม่ตื่น ดูสิ ดูอาหารเช้า ที่โรงแรมจัดมาให้อย่างดีเลยนะ มีไข่ มีทุกอย่าง มีขนมปัง มีน้ำส้ม มีนม มีทุกอย่างเลย ยูสุอยากกินไหมครับ ชื่ออยากกินมากครับ ดูดิบรรยากาศตอนเช้ามาเช้าคือแบบ ยี่สิบองศา สบายมาก โห อาหารเช้าคือแบบ ครบยิ่งกว่าครบอะดู หิวมาก กินไม่รอพี่ตองแล้วกินกับยูสุดีกว่า จูเน่ไปเร็ว คนข้างหลังวิ่งช้าจังครับ คนข้างหลังไม่วิ่งกับจูเน่เลยครับ ดูดู ดูดิ อุ้ยมีม้าด้วยอะสุจะไปไฟกับม้า ดูสิ
โอ้ย
Said, son, you'll remember this day for the rest of your life.
<laughs> มาแล้ว ไปไปไม่ไหว
ไม่ไหว น่าแหละ
โอ้โหวันนี้เรามีเพื่อนมาด้วย
เห็นหัวแวบๆข้างหลัง
เอ้ย
ยูชูอยู่นี่ ยูชูน็อกไปเลยเมื่อเช้าวิ่งหนักไปหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วิ่งเยอะน็อกไปเลย ดูดิเขาเพิ่งเปิดเมื่อวันที่ยี่สิบสามเลยนะ
อ๋อ
เขาเพิ่งเปิดใหม่เลยอ่ะ
อ๋อเพิ่งเปิด สวยจัง
เออมุมถ่ายรูปเยอะมาก
เป็นไงเรามาที่ไหนครับตูน
เรามา olna
olna ชิลมาก
ส่วนตรงนี้เราปล่อยหมาวิ่งได้ด้วยนะเขาให้หมาวิ่งหมดเลยเนี่ยส่วนตรงเนี้ย
จริงเหรอ อ้าวยูสุได้เวลาจะไปวิ่งแล้ว
เหมือนแบบ บ้านกลางทุ่งนากลางสวนเลยเนาะสวยมากเลยอ่ะ ไป เดี๋ยวเราจะพาสุไปเดินเล่นส่งท้ายให้มันไปวิ่งออกกำลังกายซะหน่อย
อ่ะ
ไป สุไปสุไปเลยไป ไป ไปเร็ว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  เอ้ยเอ้ย
เออ <chuckles>
สู้หาแม่มาหาแม่ โอ้โอ้โหพุ่งขนาดนี้ฮะ ไปหาป้าไปหาป้า
เดี๋ยวเถอะ
หาป้า
เดี๋ยวเถอะ
น้องน้องไปหาป้า สู้ สู้หาแม่มา โอ้โห โอ้โห เก่ง น้องเก่งมาก เออ ต้องหาแม่ อุ้ย
<chuckles> คือ
เอ้ย เออ ต้องไปหาป้า
เดี๋ยวเถอะ
ต้องหาป้าเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยครับ
<laughs>
เหนื่อยกว่ายูสุก็เราเนี่ยแหละเนาะ
ดูหน้าดิมอมมากมีแต่หญ้า
เออ เดี๋ยวกลับไปอาบน้ำหนึ่งรอบแล้วก็ขึ้นรถกลับบ้านแล้วเนาะ
ใช่
อากาศดีมากสวยมาก
เนาะนี่ขนาดแบบสิบโมงแล้วอากาศยังดีมากอยู่เลย
เออ อากาศเย็นสบาย
จริง
ยูสุมันชอบสนามหญ้านี้มากวิ่งมาสองวันแล้ว
เออเราวิ่งแบบวิ่งหน้าตั้งแบบใส่สุดพลังอ่ะ
อยู่บ้านไม่เคยได้วิ่งอะไรกว้างๆอย่างนี้
เออ วิ่งแบบเหมือนหมาหน้าตั้งแบบลู่ลมอ่ะ
เออ
ตลกอ่ะ
We fell in love in the winter. But I miss you most in the fall. Three years, eleven months together after one night in Montreal.
นี่ยูสุไปเที่ยว โอ้ยพี่ มีน้ำตกเล็กๆด้วยอ่ะ
น้ำตกเยอะๆ อืม
อาหารอ่อนๆใช่ไหม
คนเศร้า
อาหารอ่อน
คนเศร้าเรากินอาหาร เฮ
เอ๊
้
กลับบ้านได้
กลับบ้านแล้วครับสำหรับทริป petfriendly เขาใหญ่นะฮะ
ใช่ ก็เมื่อกี้ก่อนกลับก็แวะไปกินข้าวที่มาสเตอร์เซโนมาเนาะตอนนี้อิ่มมากมีแรงขับกลับบ้านแล้ว
ใช่ ปู่ก็มีแรงเยอะเนี่ยปู่น้ำมันเหลือตั้งเยอะขับกลับบ้าน
เพราะว่าเพิ่งเติม
ใช่
ไปก็สำหรับทริป petfriendly เขาใหญ่นี้ ใครอยากตามเราก็ตามได้นะ เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์พวกที่พักเลยให้ข้างล่างด้วย คือมันดีจริงๆ
ใช่ อากาศดีมาก ห้องพักดีมากครับ
ใช่ แล้วแบบมุมถ่ายรูปสวยทุกมุม ไม่เชื่อไปดู ไอ จี ยูสุได้ ยูสุคือแบบเน็ตไอดอลมาก <laughs> ไปยูสุสลบแล้วหมดแรงถ่ายรูปมาก
โอเค ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
เดี๋ยวเจอกันทริปหน้านะคะ ว่าเราจะไปไหนกัน
ใช่ โอเค เดี๋ยวเจอกันนะครั
บ๊ายบาย
บ บ๊ายบาย
We fell in love in the winter, but I miss you most in the fall. Three years, eleven months.